ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้เองในเรื่องราวของ volume หายไปเยอะนะคุณเอสเหลือ สี่หมื่น เท่านั้นเอง
เออบางมากเลยพี่ เงียบเลยอะ
อืม ค่ะค่ะ
เงียบเลยตลาดหุ้นตอนนี้ก็คือซึมซึมสี่หมื่นล้านนะ
อืม
อืมถ้า
ค่ะค่ะ
ถ้าดูอย่างนี้ก็อาจจะจบสัก หกหมื่นเจ็ดหมื่นประมาณนั้นนะแปดหมื่นไม่น่าจะถึง
อืม at close at close at close เนอะ
ครับผม ครับผมก็
อืม
เอ่อตัวโครงสร้างของเซ็ตนะครับตอนนี้เองก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นหน้าหุ้นคล้ายๆเดิมเมื่อเช้าเนาะ ว่ากลุ่มโรงไฟฟ้านะครับค้าปลีกค้าปลีกภาคบ่ายเร่งขึ้นมาหน่อยนะครับ
อ่า อืม
พวก ซี พี โอ ซี อาร์ ซี นะครับ แล้วก็บริจูเกอร์ใช่ไหมพี่มนก็เร่งขึ้นมา
บีเจ ซี ค่ะ
ใช่ส่วนตัวถ่วงตลาดก็เดลต้าปตทปสผนะครับสามตัวหลัก
ค่ะ
ครับผม เอ่อถามว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับมองตลาดยังไงก็คือวันนี้ก็ดูกันนิดนึงครับ
อืม
อย่างที่ไล่เรียงไปนะครับว่าเซ็ตเอง ปิดใกล้ๆหนึ่งหกสองศูนย์คือกลางๆก็ถ้าที่เราดูจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเซ็ตเองก็พยายามนะ พยายามที่จะฟื้นขึ้นมานะครับฟื้นขึ้นมา เกือบเท่ายอดเมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้ายอดอยู่แถวหนึ่งหกสองศูนย์เนี่ยพยายามจะฟื้นขึ้นมาก็สะท้อนว่าตลาดเองเนี่ยดูสู้อยู่นะครับแต่ว่า
อืม
ไอการที่จะสร้างภาพซิกแซกขึ้นเองเนี่ยมัน อาจจะดู ต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าตลาดเองยังน่าจะมีแนวโน้มเชิงบวกในช่วงปลายปีอยู่นะครับพอสัปดาห์นี้ไปเนี่ยนะครับปัจจัยโดยรวมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรละนะครับก็จะเป็นปัจจัยภายในนะครับโครงสร้างของแต่ละประเทศไปเป็นส่วนใหญ่ตลาดจะโฟกัสที่เรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับเรื่องตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
วงจรดอกเบี้ยนะครับเรื่องการตรึงดอกเบี้ยยาวนานอะไรต่างๆสหรัฐเองเนี่ย จะเฟดออกไปจากตลาดนะครับในสองสัปดาห์สุดท้ายนะครับฉะนั้นผมมองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยกรอบของเซ็ตนะครับแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมองที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยังให้น้ำหนักเซ็ตนะครับในสัปดาห์หน้าน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือภาพที่ที่ประเมินไว้ครับผม
อืม ค่ะ ก็ถ้าตลาดหุ้นสัปดาห์หน้าฟื้นตัวเราต้องทำยังไงไหม
ก็จริงๆวันอังคารก็มีเรื่องตัว เอ่อครม.นะครับก็จะมีการหารือกันเรื่องตัวมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับกับมาตรการ
ค่ะ
เราที่ด้วยกันเฟสสองอันนี้น่าจะบวกกับค้าปลีกกับท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็อย่างที่เราทราบกันเนาะว่าตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทยสิ้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับสิ้นปีที่แล้วนะหลายๆคนก็จะเห็นว่ามันปิดอยู่ที่ หนึ่งหกห้าเจ็ด จุดหกสอง นะครับแล้วเราก็ทราบกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายปกติเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าไม่ได้มีเรื่องตัว แอล ที เอฟ มา ต้องเตรียม position ไว้ขายเพื่อไถ่ถอนอะไรก็ตามเนี่ยมันมักจะมี window dressing นะครับซึ่งรอบนี้ก็คิดว่าน่าจะมี window dressing นะครับเพราะว่า index เองเนี่ยมันต่ำกว่าปีที่แล้วอยู่พอสมควรเลยนะครับประมาณสัก สามสิบ จุดนะถ้าดูที่หนึ่งห้าหนึ่งแปดตรงเนี้ยต่ำกว่าสิ้นปีแล้วอยู่สามสิบจุดผมคิดว่า
ค่ะ
เราได้เห็นแรงซื้อของตัว institution เข้ามานะครับพอสมควรนะครับแล้วก็ชุดหุ้นถ้าถามว่าถ้าเราเก็ง window dressing ก็คืออะไรก็พวก domestic play นะครับธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค้าปลีกเป็น sector หลักๆที่ เอ่อมักถูกนำมานะครับ ประคองตลาดนะครับโดยเฉพาะสองกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อในแง่ตัว index level นะครับหรือว่าราคาหุ้นเองก็ยังมี gap นะครับจากปีที่แล้วอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกันครับผม
อืมค่ะค่ะ ก็ใครที่มีหุ้นพวกนี้ก็มอนิเตอร์กันไปที่คุณเอสพูดถึงเนาะ
ครับพี่
ว่าจะขยับไอ้ชื่นอกชื่นใจกันแบบไหนได้บ้างนะฮะนักลงทุน
ครับ
มีนักลงทุนก็ถูก เลขท้ายสามตัวด้วยโอ้สิบเก้าใบ โอ้
โอ้ยินดีด้วยครับคนถูกลอตเตอรี่นี่เป็นคนกลุ่มน้อยนะครับ
โอ้ ห้าห้าเก้าสามสิบเก้าใบ
เวลาถูกนี่ เวลาถูกนี่ต้อง ต้องยินดีนะครับโชคดีมากครับ
โอ้ อะไรคุณสต็อกในวัดได้ได้สิบสามใบสามสิบสองใบ ซื้อไว้หลายที่โอ้เดี๋ยวนี้ก็ถูกลอตเตอรี่เป็นร้อยร้อยพันใบเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเก่งจริงนะ
<laughs> ไปหา
เออเยี่ยมเยี่ยม
ไปหา ล็อตใหญ่ๆมาจากไหนกันนะครับ
โอ้ได้มาสาม
อ๋อห้าเก้าสามเหรอห้าเก้าสามใช่ไหม
ใช่แกบอกไปซื้อหลายๆที่แกบอกไปซื้อหลายๆที่
เลขท้ายสามตัว อืมอืมยินดีด้วยครับผม
ยินดีด้วยนะ
ครับผม
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะก็ดีใจนะได้ยินอะไรแล้วชื่นใจกับนักลงทุนที่ถูกหวย ปกติจะถูกรับประทานกันหมดเลยนะฮะอืม ได้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของตลาดในตอนนี้นะฮะนักลงทุนอ่ะใครเป็นใครเดี๋ยวเราก็ตามกันไปนั่นเองนะฮะ อ่ะใครที่ถูกแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเองคุณเอสในส่วนของ เอส ห้าสิบ ตัว Z เราไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมฮะ
ก็ที่คุยกับพี่ม่อนเมื่อเช้านะครับว่าจริงๆผมไม่แนะนำ short ผมแนะนำให้ long มากกว่านะครับ
อืม
อืมแล้วก็ถ้าหลุด range เก้าเจ็ดสามเป็นจุด stop loss จะเห็นว่าภาคบ่ายก็ดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่ที่ range เอ่อเก้า
อืม
แปดศูนย์นิดๆแล้วนะครับสำหรับตัว Series Z นะครับแล้วก็ถ้าใคร short อยู่เนี่ยนะครับแล้วมันเบรกเก้าแปดสามคุณต้อง stop ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ที่ได้ดึงไปแต่คนลุ้น long ก็ถ้าผ่านเก้าแปดสามก็มองที่เก้าเก้าศูนย์ก่อนนะครับผม
อืม อืม ต้องตัวเลขที่เก้าแปดสามทั้งสองสองทางเลยนะฮะ
ใช่ใช่จริงๆเราแนะนำ trading long แหละนะครับ stop loss เก้าเจ็ดสามแล้วก็ถ้าเบรกเก้าแปดสามก็ confirm เลยว่าโอกาสเร่งขึ้นต่อก็มีนะครับแถวๆเก้าเก้าศูนย์ครับผมแต่คน short ถ้าเบรกเก้าแปดสามต้อง
อืม
stop ก่อนครับผม
ค่ะก็เป็นตัวเลขสำคัญที่พี่เล็กพูดถึงทั้งฝั่ง short ทั้งฝั่ง long break กับในส่วนของเอ่อคน short ก็ต้อง stop นะฮะคน long ก็ดูกันไปนั่นเองนะฮะ โอเคอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดของ เอส ห้าสิบ ซีรีส์นั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะคุณเอส
ครับพี่
ส่วนหุ้นบ้านปูกับ ที แอล ไอ ก็ยังไม่ขยับนะตอนที่พี่เห็นตอนนี้เนาะ
ครับก็นิ่งๆอยู่อ๋อมีบ้านปูก็ที่เดิมเนาะเมื่อเช้าก็ดูตรงนี้ไหม
ค่ะ
สิบสามเจ็ด
ค่ะ
นะครับ เอ่ออีกตัวนึงอะไรนะ พี แอล ไอใช่ไหมครับ
ทีแอลไอ ค่ะใช่ใช่
พี แอล ไอ ก็อยู่ในกรอบโอ้สิบห้าหนึ่งกับสิบห้าสี่นะครับตอนนี้อยู่ที่สิบห้าสอง ก็ ดูไม่มีแรงเลยเนาะนะครับเดี๋ยวรอดูว่า เอ่อตัวฟุตซี่เองจะ support ได้แค่ไหนนะครับ สำหรับตัว ที แอล ไอ นะครับ คือถ้า support บวกก็ต้องเบรกสิบห้าห้านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าต่ำสิบห้าก็ดู
อืม
ดูไม่มีแรงดูโมเมนตัมไม่ดีนะครับผม
ค่ะอ่าก็ลองดูนะฮะ
ครับผม
สำหรับเรื่องราวของภาพการลงทุนในตลาดนั่นเองนะฮะทุน ก็ไม่รู้เขาจะคอกันตอนไหนนะอืมได้ค่ะคุณเนท ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ
ครับพี่
นอกจากลอตเตอรี่ออกแล้วมีรายละเอียดอื่นๆต้องเกาะติดตามกัน
<laughs>
ตลาดหุ้นยุโรปเปิดลบเออ
ลอตเตอรี่ออกแล้ว
ใช่ใช่ค่ะอ่ะของคุณเอสก็คือเชียร์บอลอาร์เจนตินานะอืม
อาร์เจนตินาพี่นะครับเชียร์
อืม
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เมสซี่นะฮะ ส่วนนักลงทุน
จริงๆผมไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น เอฟ ซี เมสซี่เนาะจริงๆผมเป็นแฟนบอลอาร์เจนตินาแบบตรงๆเลย เพราะผมดูบอลมาแบบ
ก็เป็นทีม ชอบสไตล์
สมัยแรกก็มาราโดน่าชอบมาราโดน่าเลยพี่มันทำให้เชียร์
โอ้โห เก่ง
ฟุตบอล ฟุตบอลสไตล์ฟ้าขาวเป็นฟุตบอลที่ต้องบอกว่า
อืม
ทีมเวิร์กอะไรนู่นนี่อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเป็นทีมที่เน้นความสามารถเฉพาะตัวนะ
ค่ะค่ะ อ๋อพรสวรรค์
แล้วก็ เหลี่ยมจัดๆหน่อย เป็นบอลเหลี่ยมจะจัดหน่อยนะครับฉวยจังหวะเก่งอะไรเงี้ยนะครับ
เอ้ยเรียนจัดจัดได้
ครับ
อืมอ่ะได้ได้ค่ะคุณเดช
ครับพี่
ก็ลองดูว่าเป็นยังไงทีนี้ในส่วนทองคำแล้วฮะเป็นเช่นไรต่อฮะ
ทองคำเหมือนเช้าเราไม่ได้คุยกันเนาะพี่มอนเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ทองคำเนี่ยขึ้นมานะครับจะเห็นว่าไปที่ที่เราเรียนไปว่าถ้าเบรกพันแปดจะได้หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบนะครับเพราะขึ้นไปที่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ แล้วตอนนี้เริ่มพักลงมานะครับพักลงมาเนี่ย
อืม
หลุดบริเวณหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นภาพที่ต้องค่อยๆดูนะครับกรอบก็คือหนึ่งเจ็ดแปดสี่กับพันแปดเป็นแนวต้านก่อน แนวรับก็คือหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งครับเบรกฝั่งไหนก็คือฝั่งนั้นนะครับตรงนี้ คือตรงนี้คน trading ได้สองทางเลยนะครับแต่ว่าต้องมีจุดบริหารความเสี่ยงอย่างที่ให้กรอบไปครับผม
อ่าได้ค่ะอ่ะก็เป็นกรอบแกว่งของทางด้านทองคำส่วนค่าเงินดอลลาร์เองกับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะยังเป็นยังไง
วันนี้กลับมาแข็งนะครับไทยบาทนะครับหลังจากที่ดีดไป
ค่ะค่ะ
เมื่อเช้าก็ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้า แล้วก็ติดนะครับติด สามสิบห้าจุดหนึ่งหก นะครับซึ่งเป็นไฮเดิมเมื่อสัก สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับก็ดูเหมือนว่า จะพักตัวนะครับเพราะฉะนั้นกรอบก็ดูนี่แหละครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก เบรกไหมถ้าไม่เบรกก็ มาดู support แถวๆ สามสิบสี่จุดแปดเจ็ดนะถ้าหลุดก็แข็งต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเบรกสามสิบ
อืม
ห้าจุดหนึ่งหก ก็อาจจะไปได้ที่ สามสิบห้าจุดสามหก จนถึง สามสิบห้าจุดห้าแปด กรอบนั้นจอนค่าอีกเล็กๆนะไม่เยอะมากครับ
ค่ะ อืม
แต่ในภาพรวมผมมองว่ามันมันอ่อนไปเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแข็งอะสำหรับตัวค่าเงินนะเพราะว่า น้ำหนักในเรื่องตัวนโยบายการเงินสหรัฐเองเนี่ยต่อค่าเงินเนี่ยมันน้อยลงไปละแล้วก็สีสหรัฐเองมันอยู่ในจุดที่แผ่วๆลงมาครับผม
ค่ะ อืมค่ะอ่ะ
ครับผม
ก็ น้ำหนักค่าเงินเอฟเฟกต์เป็นยังไงแต่คุณเอสพูดเมื่อเช้าก็ก็น่าสนใจในเรื่องราวของค่าเงินบาทนั่นเองนะแนวโน้มคือก็แข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆดอลลาร์อ่อนค่าไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ค่ะส่วนประเด็นอื่นๆนักลงทุนไม่มีคำถามโชว์ โชว์ถูกหวยอย่างเดียวเลยนะเนี่ยคุณเอสเอ็มปัปเป้
<laughs>
อะกองเชเอ็มปัปเป้
เอ็มบัปเป้น้องเป้น้องเป้
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
ประธานเป้ครับ
แล้ว ใช่ใช่เอ๊ะคุณเอสในช่วงปลายปีนี้จะมีการซื้อกองทุนเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีด้วยหรือเปล่าฮะ ของประเทศไทยหรือว่ารีรีรีมา
ก็มีมีเป็นมีมีเป็นปกติ แล้วปีนี้เป็นปีที่คนอาจจะซื้อ
อืม
กองไทยเยอะขึ้นเนาะ
ค่ะ
คือเหมือนปีสองปีก่อนอ่ะพอมี เอส เอส มาแล้วก็เราหนุนพวกกองต่างประเทศกันก็ไปลงกันเยอะ แล้วปีที่แล้วเออปีเนี้ยเป็นปีที่
ค่ะ
<laughs> กองต่างประเทศมัน performance แย่มากไงเออคนก็จะเริ่มกลับมา
อืม
คือมันเป็นอย่างนี้ครับเวลามันแย่มากคนก็จะกลับมากองไทยแต่แต่ถามมุมมองของผมผมคิดว่าครึ่งแรกเนี่ย กองเอเชียจะเด่นกว่า
อืม
กองต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็เอาเอาเอเชียก็ได้ครับ
ค่ะ
อืม ผมคิดว่าตลาดหุ้นเอ่อพัฒนาแล้วเองเนี่ยอาจจะ underperform เรานะ ผมคิดว่าตัวฝั่งเอเชียจะดู
อืม
outperform ได้นะครับ อืม
ก็ซื้อกองไทยแทนค่ะอืม
แต่โดยภาพรวม เอ่อซื้อกองหุ้นไทยก็ได้นะครับ ผมว่าก็ก็น่าสนใจก็มี upside อยู่ครับผม
อืมได้ได้ซื้อกองหุ้นไทยนะใครจะซื้อกองลดหย่อนภาษีแล้วคุณเอสซื้อไปยัง
ยังเลยพี่ก็ส่วนใหญ่ก็มาท้ายๆพี่สัปดาห์สุดท้าย <laughs> ช่วงปิดกล่องปิดกรอบ
<laughs> เอาไปลดหย่อนภาษีไอ้ที่ซื้อกับลดหย่อนภาษีอะไรคุ้มกว่ากันเนี่ย
เออจริงๆถ้าดูพวก แอล ที เอฟ อะไรพวกนี้ <laughs> ที่ผ่านมาก็จริงมันก็เท่าๆค่าเฉลี่ยเนาะแต่ว่าก็ได้ตรงลดหย่อนภาษีนี่แหละช่วยนะครับเออก็คือตลาดหุ้นไทยเราก็พูดกันตรงไปตรงมาเนาะว่า
ค่ะค่ะ
กี่ปีแล้วพี่มัน เจ็ดปีแปดปีมันก็อยู่ตรงเนี้ย average พันห้าร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
<laughs> เออถ้า average พันห้าร้อยสิบก็ส่วนใหญ่ก็ถ้า return จากกอง แอล ที เอฟ มันก็ไม่น่าจะมีกำไรกันปะถูกไหม
อืมอืมอืมไม่ได้ไม่ได้
อืมก็อาจจะมีบางคนที่กำไรบ้างเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้สิทธิ์ เอ่อทางภาษีนี่แหละ ที่มันก็ถือว่าก็ยังคุ้มค่าอยู่นะครับ ก็ยังคุ้มค่าอยู่เพียงแต่ว่า return จากหุ้นมันจากกองมันไม่ไม่มันไม่ได้เยอะไงนะครับอืม
อืม อืม ค่ะ อืม
ครับผม
ได้แต่ลดภาษีเต็มที่ไม่เกินห้าแสนไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ก็ตามสัดส่วนนะพี่ก็ตามสัดส่วนใช่ครับ
อื
อืม
ม
มันก็คือถือว่าได้ไงได้ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการบริหารเงินนะครับ
ค่ะค่ะ อ่าได้ได้
อืมเราคงไม่ได้เอาเงินทั้งหมดมาซื้อกองทุนเพื่อหย่อนภาษีเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สิทธิ์เราซื้อ
อืม
เยอะขนาดนั้นถูกไหมครับผม
อืมใช่ใช่ใช่อ่ะลองดู
อืมครับพี่
อ่ะนักลงทุนนะฮะที่จะซื้อกองในช่วงสิ้นปีก็เป็นกองไทยมากกว่า อ่ะแล้วก็ หุ้นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะคุณเอสที่อยู่ในกระดานตอนนี้คือ
ครับ
ซี พี เอฟ เป็นยังไงบ้างพี่ลืมถามประเด็นนี้
อ๋อ ซี พี เอฟ เขาประกาศไอ้นี่มาพี่ Treasury Stock
ซื้อหุ้นคืนห้าพันล้าน
เออ ใช่ ก็ซื้อเยอะ
ที ยู ด้วยประกาศมาหมดแล้วตอนนี้
ซี อีโอประกาศเออ ก็คือหุ้นส่งออกตอนนี้มันเหมือนกับ
อืม
underperform มันอยู่นะครับ แล้วก็ ก็การซื้อเนี่ยนัยยะแรกก็ต้องบอกว่ามันก็ชัดเจนว่าเขาก็ ส่งสัญญาณแหละนะครับ ส่งสัญญาณว่าเขาเชื่อว่าตรงนี้ราคาหุ้นเขา under value ถูกไหมครับ under value
อืม ค่ะ
พอเอาแค่ตัว ซี พี เอฟ เองมูลค่าทางบัญชีมันก็ สามสิบจุดหกห้า ตรงนี้มันยี่สิบสี่
ค่ะ
บาทหน่อยๆ ก็ต้องบอกว่ามัน under อยู่ ห้าหก บาท ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อืม ก็ เอ่อแต่ว่าต้องมาดูต่ออีกอันนึงว่า จะซื้อ จริงไหมซื้อเยอะแค่ไหนอันนี้ก็ต้องตามดูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับผมครับ
อืม ได้ค่ะ
ประมาณนั้นครับพี่
ก็ลองก็ลองดูนะคะในเรื่องซี
ครับผม
พี เอฟ กับ ที ยู อ่า underperform under under price เขาหรือเปล่า
ครับผม ครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณเอกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็รายละเอียดสำหรับหุ้น ซี พี เอฟ นะคะนักลงทุนก็ได้รายละเอียดไปเมื่อหลายวันก่อนนะฮะใน